หลังการเข้ามอบตัวของนายจตุพรพรหมพันธ์นายณัฐวุฒิใสเกื้อ นายวิภูแถลง หรือว่าเจ๋งดอกจิก และแกนนำนปชส่วนกลางอีกหลายคน ที่ถูกรัฐบาลเข้าสลายการชุมนุมที่เวทีราชประสงค์กรุงเทพมหานคร ได้ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยบรรดากลุ่มคนเสื้อแดงกาฬสินธุ์ได้ติดตามการแถลงข่าว ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ของฝ่ายรัฐบาล ในเต็นท์การชุมนุมที่หน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์โดยกลุ่มคนเสื้อแดงส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง หลายคนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างพากันร่ำไห้ และแสดงความโกรธ โดยใช้ผ้าอนามัยปิดที่หน้าจอทีวี และใช้เท้าปิดจอทีวี พร้อมจุดบั้งไฟขึ้นฟ้า ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลายครั้ง และตะโกนสาปแช่งรัฐบาลเพื่อระบายความคับแค้นใจของกลุ่มคนเสื้อแดง
น้ำใจเพื่อถึงครับใจเพื่อถึงใจมาซิ่ว เปลี่ยนแกนนำไหมครับ ที่รับผิดชอบนะครับที่ว่าพี่น้องประชาชนเสื้อแดงตายไปนี่ครับขอให้นายกครับนายสุเทพเทือกสุบรรณออกมารับผิดชอบ
อยากว่าว่าไงรู้สึกยังไง
ด้านผู้ชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงกาฬสินธุ์ได้ออกมาพูดแสดงความรู้สึกเสียใจทั้งน้ำตาในการกระทำของรัฐบาลต่อคนเสื้อแดง และจะขอร่วมชุมนุมต่อไปไม่กลับบ้าน และจะขอเป็นคนเสื้อแดงตลอดไป ถึงแม้กลุ่มแกนนำคนเสื้อแดงจะถูกจับแล้วก็ตาม
อยากว่าว่าต่อสู้กับเขามาตลอดนี่แหล้วก็เสียใจอยู่
มีความรู้สึกเสียใจมากๆเลย
ก็เสียใจอยู่เนี่ย
ได้รับโทษกับแม่มันโทษมันแน่มัน
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่ล่ะวันนี้ไปใส่ มาขักหลาย
สิบสามจะเป็นเสื้อแดง
เสียใจต่อไปครับพี่
ตายจากสิบสามกับที่เป็นซุปเสื้อแดงคือเก่าสิว่าเปลี่ยนสีเป็นสีได้สีอยู่สีแดงสีแดงก็ตื่นตาย
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่อสนับร้อยนายเข้าดูแลความสงบเรียบร้อย เกรงกลุ่มคนเสื้อแดงที่อยู่ในอารมณ์โกรธแค้น จะบุกเข้าทำลายทรัพย์สินของทางราชการ การเฝ้าระวังของเจ้าหน้าที่ยังคงต้องดำเนินต่อไป เนื่องจากผู้ร่วมชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงที่หน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ยังไม่ยอมเดินทางกลับครับ